โรยไปเลยบนอัฐินะครับวางเลยครับวางเลยเสร็จแล้วน้ำอบพรมด้วยครับน้ำอบพรม วางไว้ครับแล้วก็ดึงหยิบดอกกุหลาบที่พานถือไว้สองดอกครับแล้วก็นั่งรอนะครับ เอาเชิญครับ หยิบดอกไม้ที่พานวางบนอัฐิ เสร็จแล้วก็ น้ำอบพรมด้วยนะครับน้ำอบพรมเสร็จ หยิบดอกกุหลาบถือไว้ ท่านละสองดอกนะครับเมื่อครบ ทุกคนนะครับ ผมนาวาเอกวิโรจน์นะครับจะกล่าวนำฝากอัฐิและอังคาร ของคุณยายพันนีแดงสวัสดิ์เสร็จแล้วเราจะลอยฝั่งซ้ายมือนะครับ ด้านหน้าเรานะครับเป็นป้อม พระจุลจอมเกล้านะครับส่วนฝั่งท้ายเรือขวามือ ก็เป็นวัดอโศการามวัดหลวงพ่อลีนะครับ วันนี้เรามาส่งคุณยาย ฝากไว้กับเจ้าแม่นาทีท้าวศรีธันดรนะครับ กับผม